ฮัลโหลบอสบอสบอสจะตอมอยงครับ
ได้ครับ
โอเคครับบอส
คืออะไรเนี่ย
เออบอสบอสมีนัดอีกครับบอสบอสมานี่ก่อนได้ไหมครับขอคุยส่วนตัวกับบอสก่อน
โอเคครับโอเค
ครับ บอสบอสมีนัดอยู่ครับ เดี๋ยวบอสต่อตอมอก่อนนะได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยบินไปต่างประเทศครับอยู่ที่ประเทศนี้ต่อนะครับบอส โอเคครับบอสเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอมอนะครับบอส โอเคครับ
มึงกระทืบมันดิ มึงกระทืบเหี้ยเนี่ย
มึงกวนตีนมึงอะล้อหลอกมึงอะ โคตรกวนตีนไอ้เหี้ยมึงอุ้มมาดิโปโลมึงอุ้มมาดิ มันกวนตีนมึงเว้ยมันมัน มันกวนตีนมึงเว้ย
เดี๋ยว
นี่เหรอ นี่ใช่บอสปะ นี่เหรอบอส
ไม่ได้นี่มันลูกน้องเขาเนี่ย
อ๋อเหรอบอสออกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เห็นเดินมาอะไร เดินมา
ตอมอแล้วนะ
ครับจะตามอะไรก็ได้ครับ
เดินมา
ครับ
ทำหน้าบึ้งใส่เพื่อนผมเนี่ยโอ้โห
เดินมองหน้ากูเฉยเลย
มายืนมองหน้าเฉยเลยมายืนเก๊กที่
บอส
ว่าไงครับแทงแทงผมทำไมครับ
เอ้า แล้วคุณมายืนมองหน้าผมไหมอะ
อ่าอะไรนะครับ
ลูกพี่คือมาลูกพี่คุณมายืนมองหน้าผมทำไม
ผมไม่รู้ครับอันนี้
เอ้า ก็เป็นลูกน้องเขาก็ต้องโดนกระทืบถูกแล้วปะ หรือปล่อยให้บอสโดน หืม
อ้าว ถามเมื่อกี้เดินมามองหน้าครับเห็นเดินมาชนด้วยเดินมาชนชนอกอะแล้วก็มองไม่พูดอะไร เหมือนหยามครับเหมือนหยามอะ หยามเพื่อนผมอะ เดินชนเสร็จ
อยู่ดีก็เดินมาแบบเดินมาจ้องหน้ากูแล้วมาพูดอะไรอะ บอสบอสครับบอสครับแล้วแบบเหม็นกลิ่นปากอะ เหมือนคนไปแปรงฟันอะ
โห โหไว้ก่อนเลยแจ็ค ตอบได้ไหมครับเนี่ยโหเมื่อกี้ คือเมื่อกี้เดินมา โชว์กินปากเสร็จแล้วเพื่อนผมเหม็นก็เดินออกไปเนี่ยนะคือมันไม่ได้นะเว้ย
อยู่ดีก็เดินมาจ้องหน้ากูเฉยเลยไอ้บ้าจัด
เออ แล้วเหม็นปากด้วย
กูยังไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ขยับตัวเลยเมื่อกี้
เออเดินมาชนอ่ะผมเห็นเดินมาชนรอบหนึ่งชนอกนายอ่ะแล้วก็ยืนนิ่งๆสองคนอ่ะแล้วพอแบบพอเออพอเหม็นปากเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินหนีไปนี่คืออะไร
เหรอ
คือมันทำให้เหม็นปากแล้วก็ ไม่แก้ตัวไม่อะไรเลย คืออะไรเนี่ย
ป่วยป่ะอันนี้คือป่วยป่ะ ใบ
ตอบไม่ได้ เมื่อกี้พูดได้อยู่เลย
มีแบบเออบอสครับบอสบอสมีผมมีเรื่องจะคุยกับบอสแล้วครับ เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
อ้าว
เมื่อกี้มากันสามคนนะพี่ มายืนมองหน้า
เดี๋ยวมันก็ตามเดี๋ยวมันก็ตามเดี๋ยวมันก็ตามเพื่อนมาเชื่อกูดิ
มายืนมองหน้าพี่
ไอ้บอสเฮียแล้วไอ้ปัญญาอ่อนอะ
หน้าชิด สองคน
มึงเหมือนคนลืมแดกยา
มันมายืนหายใจใส่หน้าพี่แล้วก็หายไป
เดินชนพี่ด้วยเหรอใช่ปะ
รอเลยพี่ชิดหน้าพี่อ่ะชิดหน้าเลยอ่ะชิดเนี้ย
เดินชนอก เดินชนอกสองคนอ่ะ
ชิดยืนประมาณสิบวิอ่ะสิบวิอ่ะแล้วก็เดินออกไป มันมาเก็บรถปุ๊บมันก็มายืนหน้าพี่อ่ะเหมือนมีปัญหาอะพี่ ปกติคนปกติเขาไม่ทำกันนะ
เดี๋ยวมันก็มาเพื่อนมันอะเดี๋ยวเพื่อนมันก็มา อืม ไฟเขียวมันหมดแล้วไอ้สัตว์ มีแต่ไฟแดงอะตอนเนี้ย
อืม ทรงรอมอ อ่ะเขาอาจจะบังเอิญก็ได้ ใจเย็นครับอย่าไปหาไอ้นี่ หาพูด น้อง เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ไป
เออ ทรงแบบ รอมอก็รอมอครับแต่เราไม่รู้ไงเจตนาคืออะไรผมก็รู้แหละเอาจริงผมมาดูออกหมดแหละแต่แค่อย่าไป ว่าอะไรเยอะ รอดูรอดูด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ อะไรเนี่ย โคตรชิวอ่ะเย่หล่อ ชิวชิวอ่ะอู้หูฮู้ ชิวชิวชิว โหลครับ นี่แก๊งอะไรเนี่ย โหล โหลครับ ฮัลโหลครับ ขอโทษทีครับ
ครับผม
แก๊งอะไรครับอันเนี้ย ต้อง
อะไรนะครับ
ต้องตอกหน้าก่อนครับถึงจะตอบผมได้นะ
แก๊งแก๊งเย็นๆครับ
อ๋อแก๊งขี้กลัวใช่ไหมครับแก๊งนี้ เห็นไม่กล้า
ไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
อ๋อไม่กลัวเหรอ
ตั้งการ์ดได้นะดูดิ
เอาดีผมนึกว่าแก๊งขี้กลัวไง
กลัวอะไรครับ
อ๋อเห็น
อุ้ยเพื่อนคุณตายปะน่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพื่อนผมครับ แก๊งคุณนี่ยังไงนะครับ
ทำไมครับ
หัวหน้าแก๊งคุณอยู่ไหนนะ
หัวหัวหน้าแก๊งเลยเหรอ
ใช่ครับหัวหน้าแก๊งคุณอ่ะ
หัวหน้าแก๊งเราใครอ่ะ
อ๋อแก๊งเดียวกัน
มีชื่อไหมอ่ะ
แก๊งเดียวกันไม่รู้เหรอครับว่าใครคุมว่าใครไม่คุมอ่ะแก๊งเดียวกันอ่ะไม่รู้เหรอครับ
แบบมีชื่อไหมอ่ะเราขอแบบเจาะจง
ไม่มีชื่อครับผมไม่ได้จำมาเลย ผมจะกระทืบอ่ะ แก๊งคุณไปไหนหมดอ่ะผมไม่เห็นเจอเลยวันนี้
เขาไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อคืออะไรดิต่อหน้าเฮียแจ้งใบนะ